นี้เราอยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ น้ำยืนนั้นอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวอุบลราชธานีประมาณสัก 80 ถึง 100 กิโลเมตรได้นะครับ เป็นอำเภอที่อยู่ไกลปืนเที่ยงนะครับ ดูบรรยากาศของอำเภอน้ำยืน ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลข 2248 ครับ ถ่ายให้ดูสักหน่อย วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ไร้เมฆ ผมกำลังจะไปเที่ยวนะครับที่น้ำตก ห้วยหลวง อุทยานแห่งชาติภูจองนางยอยนะครับ ภูจองนางยอย
นายอย
ภูจองนายอยนะครับ ซึ่ง ก็จะมี ปูเดินกุ้งเดินขบวนนะครับ จะเกิดขึ้นในช่วง ไหน <laughs> มันจะมีช่วงของมันอยู่นะครับ น่าจะเป็น วันอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่ทราบนะครับ ใครทราบคอมเมนต์มาบอกกันทีนะครับ ตอนนี้วุ่นวายมาก คันนี้ก็จะไปนะครับ
สิไปใส่ละคัน
โอ้โหไปเลยครับ
คันสูงเลยเนาะ โอ้มีตัวอำเภอโอ้
ฮะ
มีตัวอำเภอว่าแม่นแต่หัน
นี่ครับเข้าตัวอำเภอน้ำยืนนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ถึงนะครับ บุญทองเภสัช ตรงนี้ต้องมีครับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ เงินติดล้อล้อล้อ
โฆษณาต้องเข้าแล้ว
ธกส.ต้องมีนะครับธกส.ต้องมีทุกอำเภอนะครับ ธนาคารกรุงเทพ ก็เคียงคู่ประชาชนที่ น้ำยืนนะครับ มีโลตัสครับ ซ้ายมือนี่โลตัสนะครับ เล็กๆ โอ้นี่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ร้านขาย อุปกรณ์การก่อสร้าง แสงสิริ ปุ๋ยตานกปากห่างอันนี้ขายอุปกรณ์การเกษตรครับ มีปั๊มพีทีอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ข้างหน้าเป็นต้นยางใหญ่ ตอนนี้คือสะพานข้ามห้วยชะเอมครับ ถนนโค้งๆนะครับ เจอกับรถ ไถ นะครับ ภูจองนายอยนั้นอยู่ที่อำเภอนาจะดวยนะฮะ มีร้านเหล้าด้วยนะครับ เมื่อกี้ชื่อร้านตองแปด แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงอุทยานแห่งชาติภูจอง นายอย ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นเดชอุดม
ต้นเลด
อุบลราชธานีอำเภอเลดนะครับ นะครับ กล้องไม่ให้ความร่วมมือ
กล่องไหนกล่องสลัด
กล้องสหรัฐ โอ้แถวนี้มีรูปปั้นทุเรียนด้วยนะครับ มีรูปปั้นทุเรียนรูปปั้นเงาะแล้วก็รูปปั้น มังคุด
น่าจะมี
แสดงว่าเขาปลูกได้ นะฮะ เนาะ
มีน้ำยืนจะมีสวนทุเรียน
น้ำยืนมีสวนทุเรียนด้วยแล้วก็ นาจรวยครับ36 กิโลเมตร บ้านของตาไทยโอ้โหมีบิ๊กซีด้วยนะครับนี่มี EGV ด้วยทำเป็นเล่นไป มีโรงหนังด้วยนะครับ น้ำยืน
โอ้
มีโรงหนังผม ร้านติดลมมีร้านชาบูร้านหมูกระทะ
นมตัวหน่อย
ก็ที่จบลงไปนะครับคือ อำเภอน้ำยืนนะครับพอดีว่า
ศรีสวัสดิ์
ไม่ค่อยได้ผ่านศรีสวัสดิ์มีอีกแล้วพอดีว่าไม่ค่อยได้ผ่านมา เป็นอำเภอเล็กๆก็เลยถ่ายเก็บไว้ครับ ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ทุกท่านมิตรรักแฟนชม พอมันติดรถชั้นหน้า สวัสดีครับ